รู้สึกว่าหน้าเปลี่ยนนะ แล้วก็แอบเซอร์ไพรส์ด้วยรอลุ้นมากเลยว่า <laughs> จะเปลี่ยนมากไหมแต่ก็เปลี่ยนเลยคือคือด้วยแกนหน้าไม่เท่ากันอันนี้ทราบค่ะแล้วก็แบบโครงจมูกก็มันไม่ตรง
ใช
แล้วก็คุณหมอก็มาปรับใหม่รู้สึกว่าแบบมันเป๊ะมาก
่ ใช่ค่ะ
โชคดีตรงที่คุณหมอ ผ่าตัดดีมากแล้วก็ไม่บวมไม่ช้ำที่บ้านก็แอบจะเห็นแบบก็บอกว่าอุ๊ยดูหวานขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งแบบพอยของเราคือเราอยากหวานขึ้นเนื่องจากเป็นคนแบบตาดุอะไรอย่างเงี้ยคือต้องบอกว่าศึกษามาหลายที่แล้วแล้วก็คุณหมอค่อนข้างที่จะเก่งนะคะถ้าจริงๆไม่ได้คาดหวังว่าทรงจะออกมาปังขนาดนี้แต่คุณหมอแบบฝีมือแบบคือต้องยกนิ้วอะ <laughs> ต้องพูดคำนี้เลยแล้วก็ความปลอดภัย เอ่อที่นี่รู้สึกว่าจะดูแลดีมากแล้วก็ซีเรียสเรื่องแบบไม่ว่าจะเป็นการเอ่อทานทานยาทานอาหารหรือว่าการพักผ่อนอย่างเงี้ยค่ะนานาว่าเป็น choice ที่ดีมากสำหรับเอ่อให้คนไข้ที่แบบเอ้ยวางใจที่นี่แล้วเราจะแบบไม่เอฟเฟกต์ทีหลังเออมีการ follow up ดีมากค่ะ